บริการห้องศึกษาค้นคว้าชั้น 4 สำนักวิทยบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นบริการห้องสำหรับประชุม ทำรายงาน หรือค้นคว้าวิจัย เป็นรายบุคคลและรายกลุ่มตั้งแต่ 3-8 คน สำหรับนิสิตและบุคลากรในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยสามารถติดต่อจองผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บ Golden MSU จากนั้นจะต้องสมัครสมาชิกก่อน จึงจะสามารถใช้งานได้ โดยให้กรอกรหัสนิสิต ชื่อ นามสกุล เบอร์โทร จากนั้นกดลงทะเบียน เป็นอันเรียบร้อย จากนั้นให้กลับไปที่หน้าจองห้องศึกษาค้นคว้า เลือกสถานที่ที่ต้องการจอง เลือกห้องหลักที่ต้องการจอง เลือกกดที่ช่องว่าง โดยให้ดูเวลาที่ต้องการจอง และหมายเลขห้องเป็นหลัก ใส่รหัสนิสิตของผู้ที่ต้องการใช้งานอย่างน้อย 3 คน โดยจะต้องไม่ซ้ำกัน เมื่อจองห้องเสร็จ ระบบจะขึ้นว่า จองแล้ว เป็นอันเรียบร้อย โดยทั้งหมดนี้สามารถจองล่วงหน้าได้ 1 วัน เมื่อถึงวันที่จองแล้ว สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนชั้น 2 เพื่อขอรับกุญแจห้องพร้อมอุปกรณ์ หลังจากนั้นสามารถขึ้นไปใช้บริการที่ชั้น 4 ได้เลย และเมื่อใช้ห้องเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ให้นำกุญแจห้องพร้อมอุปกรณ์ส่งคืนที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนชั้น 2